สวัสดีครับทุกคนผมอาทิตย์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Siam Paragon Watch and Jewelry Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นงานจัดแสดงนาฬิกาและเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โดยปีนี้เนี่ยมีแบรนด์นาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับมากมายเลยนะครับ มาออกบูธจัดแสดงสินค้าใหม่ๆในปีนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่แบรนด์นาฬิกาแบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็นแบรนด์ในดวงใจเลยนะครับ นั่นคือแบรนด์ Seiko เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปชมที่บูธ Seiko ว่าปีนี้เนี่ย Seiko มีนาฬิกาอะไรใหม่ๆ มาให้พวกเราได้ชมกันบ้างครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธ Seiko ในงานนะครับกับคุณเปิ้ลพัชชิตา ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัท Seiko ประเทศไทยครับ เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบ๊วย
ครับ เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย ปีของแบรนด์ Seiko เนี่ยอยากให้คุณเปิ้ลเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ แน่นอนว่าครบรอบ หนึ่งร้อย ปีมันก็จะมีตัวพิเศษต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีมากมายในกระจายไปหลากหลายคอลเลกชันเลยค่ะคุณบ๊วย
ครับ ครับก็ปีนี้เนี่ยเห็นมีตัวเด่นๆอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือตัว Zimbe นะครับเป็น
ค่ะ
last zimbe มัน last ยังไง
<laughs> เราทำ story จิมเบมานานแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนอะไรเงี้ยจนเอ่อตอนนี้มาถึงตัวที่ สิบเก้า แล้ว มาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เราคิดว่าเรื่องราวของจิมเบเนี่ยมันเดินทางไปหลากหลายที่คนรู้จักและเป็นตำนานไปแล้ว คือถ้าคนหานาฬิการุ่นจิมเบเนี่ยมันจะหยุดแค่ สิบเก้า เรือนนี้แล้ว ความเป็น The Last อะค่ะคุณบ๊วยเราอะอยากให้มันเป็น
ครับ
identity หลักของตัวจิมเบจริงๆก็คือเราเอาลายจุดที่เป็นลายจุดของฉลามวาฬเนี้ย
ครับ อ๋อ
มาอยู่ไว้บนหน้าปัดกล่องนะคะ
หน้าปัด
กล่องพิเศษอะไรเงี้ยที่เป็นกล่องแบบสวมมาเนอะที่เราฉลุลายฉลามวาฬ
ที่มีฉลุเป็นลวดลาย เอ่ออยากให้คุณเปิ้ลนะครับช่วยฝากปีนี้มีอะไรยังไงที่น่าสนใจถึงวันไหนบ้างครับ
ปีนี้ Seiko เอ่ออยู่ที่งาน Siam Paragon Watch Expo นะคะ ตอนนี้ค่ะมีนาฬิกาหลากหลายคอลเลกชันนะคะ ทั้งตัวจิมเบเองนะคะ ตัว Seiko ไฟว์ Sport นะคะ King Seiko นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามีเอ่อ Plisat Cocktail Series นะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจใน
ครับ ครับ
inspiration หรือว่าดีไซน์ของค็อกเทลวันนี้ก็ใส่มาเป็นเป็นแมนฮัตตันอยากโปรโมทอัลบ้าจังเลยอ่ะ
ครับ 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 อ๋อเชิญเลยครับเพราะอัลบ้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังเคยเห็นแต่ยังไม่ได้รู้จักอัลบ้าอย่างลึกๆแล้วเพราะ
<laughs> ล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวไปถ้าอาจจะทำให้หลายๆคนรู้จักก็คือตัว
ครับ
Baby Boy ที่ collaborate กับ
ครับ
Artist เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเอ่อด้วยจำนวนเนอะตอนนี้ค่ะเหลือแบบน้อยมากๆ limited มากๆแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าก็ยังมีคอลเลกชันอื่นอย่างเช่น Hana Collection ที่ inspiration มาจากตัวดอกไม้ชนิดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะหรือจะเป็นว่า
ครับ
Lollipop แล้วก็นาฬิกาผู้ชายนะคะ ซึ่งเป็นเครื่อง automatic แต่ว่าราคาจับต้องได้
อืม
ก็ยังมีอยู่ใน Alba Sportive
คือเอาเป็นว่านาฬิกา Automatic mechanic เนี่ยหลักพันน่ะ
อ่า
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้ว
น้อยก็น้อยแล้วนะ ถ้าสมมติว่านาฬิกาหลักนั้นแต่คุณภาพคุณภาพผลิตโดยบริษัท
Seiko
Seiko
ครับก็จำง่ายๆครับเอาบ้านน้อง
ก็น่าจะเป็น
Seiko เนาะ
อาบ้านน้อง Seiko จำไว้เลยค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณเปิ้ลมากนะครับ
ขอบคุณคุณบอยเช่นกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับนาฬิกาไฮไลท์ของ Seiko ในปีนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรือนแรกกับนาฬิกา King Seiko เค เอส หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับเป็นนาฬิกาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกา King Seiko รหัส สี่ห้า เค ซี เอ็ม จากปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับนาฬิกามาพร้อมกับสายแบบ multi-link ที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็พิเศษสุดสำหรับหน้าปัดสีเขียวอมฟ้านะครับที่มีลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกล็ดของมังกรนะครับเนื่องจากปีนี้เนี่ยตรงกับปีมังกรพอดีแล้วก็ครบรอบหนึ่งร้อยปีของแบรนด์ Seiko ด้วยนะครับแล้วก็ผลิตแบบจำนวนจำกัดเพียงเจ็ดร้อยเรือนเท่านั้นครับ แล้วมาต่อกันที่นาฬิกา Seiko Astron จี พี เอส Solar สองพันยี่สิบสี่ Limited Edition ครับนาฬิกาเรือนนี้โดดเด่นด้วยหน้าปัดโทนสีฟ้าที่มีการสลักลวดลายเป็นรูปดวงดาวบนท้องฟ้านะครับขับเคลื่อนโดยกลไก จี พี เอส แบบโซล่าที่สามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึงหกเดือนแล้วก็สามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึงสองปีในโหมดประหยัดพลังงานครับนาฬิกาเรือนนี้ผลิตแบบ Limited Edition จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เรือน อย่าลืมมาเป็นเจ้าของนาฬิกา Seiko เรือนใหม่กันนะครับ